กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระยะที่ 2 ประกอบด้วย 6 โครงการได้แก่ 1. โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. โครงการเพิ่มทักษะการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล 3. โครงการติวเข้มเติมความรู้ 4. โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี 5. โครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน 6. โครงการส่งเสริมสุขภาพเพื่อความปลอดภัยในชีวิตจากฝุ่น PM 2.5 รายละเอียดในแต่ละกิจกรรมให้นักศึกษาศึกษาได้ตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ